ขอโมทนา ญาติพี่น้องเจ้าภาพพี่น้องญาติธรรมที่ได้มาบำเพ็ญทำบุญกุศล อุทิศส่วนกุศลให้โยมแม่ทองสุขพันธมุย คืนนี้เป็นคืนสุดท้าย นะพวกเราที่จะได้ เอาเรวลากซักศพโยมแม่ ทองสุขไปเชิงตะกอน เป็นการได้บำเพ็ญครบ3 วัน 3 คืน นะด้วยความ สงบด้วยความ เป็นบุญเป็นกุศล อ่อนซ่อน ยามบ่าย 4 โมงพอขาวแม่ขาวนั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ ในงานศพมันหาใส่ใหญ่ไม่ออก อยู่ในเมืองไทยเราได้มีจักงานแบบนี้ พอขาวแม่ขาวมานั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์ โอ้ยอาตมาเห็นเราอ่อนซ่อนนะมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆกันบ่มีบุญ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ พอเราสามารถที่สิเฮ็ดได้สิ่งที่มันดีมันงาม มันเป็นอะไรที่ ไปหาบังโหลดงานศพสิมานั่งสมาธิสวดมนต์ ฉลองงานศพ บ่มี มันเห็นอะไรที่เรารู้สึก ปลื้มใจรู้สึกประทับใจ พี่น้องมาญาติธรรมมารู้จักกันมา ได้กระทำอย่างนี้เป็นสิ่งที่ ตายแล้วบ่เสียเปล่านะโยมแม่ทองสุขตายแล้วบ่สูญเปล่า ตายแล้วได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์เบิดประโยชน์กับพี่กับน้องผู้บ่เคยมาวัดนี้ก็มา พี่น้องผู้บ่เคยมาก็มา โยมแม่ทองสุขตายแล้วบัดนี้ผู้ใดจะเป็นตัวแทนในแม่ทองสุข โยมพ่อบ้านอยู่ไสล่ะโยมพ่อบ้าน เนาะมาเด้อ <laughs> นะ อาตมาดีใจได้กระทำหน้าที่ให้ดีให้สมบูรณ์ ให้เต็มที่ให้พี่ให้น้องพี่น้องบ้านเบาน้องนกเขียน มาซอยลงครัวลงหยังโดยไม่ได้เสียค่าจ้างได้เฮ็ดเอาบุญเอากุศล ความเอาบุญเนี่ยมันมีคุณค่าหลายดีหลวงพ่อยังมี ขอให้ได้อยู่ได้กินให้พี่น้องมาบ้านเบาน้องเขียนญาติธรรมมาให้ได้อิ่มหนำสำราญ อาตมาจะไป หาโรงครัวไปหาแม่หวีมาหาพี่น้องว่าซื้อหยังให้ เต็มที่เลยไม่ต้องกลัว โยมแม่ต้องบอกเอาปัจจัยไป แม้ไม่มีเจ้าภาพไม่มีอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ต้องเป็นเจ้าภาพเอง สร้างบุญกุศลสร้างทานบารมี มันหายากที่เฮาสิมาเฮ็ดจังซี่สนับสนุน เฮ็ดให้พี่น้องได้เข้าใจ ในศีลในธรรม ได้กระทำอย่างนี้ เข้าไปในไปอยู่ในบ้านมันบ่เป็นจังซี่เด้โยมพ่อโยมแม่ อันว่าการไปอยู่ในบ้านจักเสียงหยังต่อเสียงหยังจักเหล้าจักยาจัก สารพัด จะเป็นภาพแห่งบุญนี่มันหายาก นี่คืออยากให้พวกเราได้เห็น ว่าการทำงาน ศพเป็นการ ที่จะทำให้บำเพ็ญกุศลอีหลี เนี่ยคนโบราณคน เอียงเพิ่นเฮ็ดเป็นปริศนาธรรมไว้เบิดจังจุดธูป เป็นหยังคือประงานศพเป็นหยังจุดธูปดอกเดียว เปรียบเทียบว่าเราเนี่ย มาคนเดียวก็ต้องไปคนเดียว มาผู้เดียวก็ไปคนเดียว การจุดธูปครั้งหนึ่งก็เหมือนว่าชีวิตของเราเราเกิดมาแล้วก็เริ่มต้นที่มันจะ หมดไปสิ้นไป เริ่มตั้งแต่ออกมาแล้วก็คือว่าเริ่มชีวิตแล้วเริ่มที่จะเสื่อมไปสิ้นไป ธูปเบิดดอกก็คือชีวิตเฮานำเบิด นะ ให้เห็นว่ามาผู้เดียวไปผู้เดียว ลูกเต้าลูกเมียเขาไปนำบ่ได้แม่ทองสุกก็บ่ได้เอาลูกไปนำบ่ได้เอาพ่อบ้านสามีไปนำมาคนเดียวไปคนเดียวพี่น้อง อยากให้พวกเขาได้เห็น อยากให้มันเป็นจังซี่ อาตมาก็รู้สึกที่ดี รู้สึกที่ทำหน้าที่ ให้ญาติธรรมได้ ภูมิใจว่ามันเป็นภาพ สิ่งที่มันเกิดคุณค่ากับใจกับจิตกับใจ โยมแม่นางอยู่นี่บ่ต้องห่วงคันผู้ใดสิมาตายดอกมาเต็มใจให้เต็มที่ ให้เตรียมตัวโลด นะยายบัวยกมือแล้ว <laughs> บ่ต้องห่วงนะลูกเต้ามีเงินบ่มีเงินส่ำใดบ่ต้องยากอาตมาขอเป็นเจ้าภาพ เอง ให้สบายใจ โยมแม่ดาราอยากคันตายก็เหมารถมาพี่รถ <laughs> โยมแม่บัวโยมแม่กดเหมือนกัน <laughs> พอหยอก <laughs> โยมแม่พุทธานะมาเบิ่งหลานเล่าอยู่ <laughs> อันนั้นบ่ต้องห่วงโยมแม่โยมพ่อ ถ้าเฮารู้สึกว่ามันเป็นภาพที่มันเฮ็ดยาก นะ แต่ว่าโยมแม่คำ เล่ามา บอกไว้แต่โดนแล้วอันบ่ทันได้ตายจักเทื่อ จะเป็นอายุยืนแฮง <laughs> บุญเราหลายโยมแม่แม่ยายคำ103 ปีเด้ เราก็สิต้องซ้ำแม่เราอาตมาขึ้นว่า ขั้นก้อยๆกับแม่ยายน้อยไปหาอยู่กุฏ อ้าวเฒ่าสองเฒ่านี่มาหาหยังน้อเนาะ โอ้ยมาสิมาเว้านำอาจารย์นี่แหละว่าเว้าเรื่องหยังซั่นน่ะ ว่าคันผู้ขาตายให้ลูกสั่งลูกสั่งหลานเนี่ยมาเผาไปโอ้ยไม่มีปัญหาสบายมากอาตมาว่าหยอก เขียนไปในกำไว้ไปติดข้างฝา ข้าวลูกเขาลืมซะดอกก็เลยว่าหยอกกันนะ ก็เป็นได้อย่างใจโยมแม่น้อยตายลูกเขาก็มาพี่เลย ดีใหญ่ลูกเต้าลูกหลานก็คือจังอย่างโยมแม่ท้องบ่อโยมพ่อบาทพี่น้องโยมมา เฮ้สงบเรียบง่าย ศพนี่ไงโยมแม่ท้องสูงแห้งเสียมันเรียบง่ายให้มันบ่มีพลุงพลัง ให้มันได้ ให้เห็นคุณค่าของบุญ ของการตายอย่างมีประโยชน์บำเพ็ญกุศลดี อยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้เข้าใจ ผู้ยั่งชีวิตเนี่ยได้ประโยชน์เห็นบ่ พวกเขามาเนี่ยได้ประโยชน์หลายหลายได้นั่งสมาธิสวดมนต์ ฉลองคือเป็นหมู่แม่ทองสุกร้อนๆอยู่นี่พวกเขาได้มาพิจารณาปลงสังขาร นี่คือความจริงที่พวกเราหนีไม่พ้น ชีวิตของเราคือจังสำจุดธูปดอกหนึ่ง พอจุดแล้วคือเริ่มต้นชีวิตละ เหลือกี่เท่าไหร่ก็เหลือเท่านั้นธูปหมดดอกก็คือเฮาเบิดชีวิต เฮาจะต้องเตรียมตัว จะต้องบ่ต้องห่วง แฮ่งลุเฒ่ามาเนี่ยบ่ต้องไปห่วงผู้ใด ห่วงจิตห่วงใจเจ้าของ พระพุทธเจ้าสอนให้เฮาเนี่ยห่วงนี่ ห่วงนี่ห่วงสังห่วงจิตดวงนี้ เพราะว่าคันเฮาบ่มีธรรมะบ่ได้เข้าใจธรรมะนี่มันสิเป็นทุกข์ทุกข์โลกนี้พร้อมทุกข์โลกหน้าพร้อม ดังนั้นมื้ออื่นโยมพ่อโยมแม่พวกเฮาก็สิได้ เก็บเรียวรากซักศพโยมพ่อโยมผู้ชายก็ ซอยกันกางเต็นท์อยู่พุ่นเอาน้ำเอา น้ำแข็งไปจักถังนึงแล้วเราก็แช่น้ำไปเพื่อผู้นั้น แล้วก็ไปซอยกัน ให้ ขอกองพรแต่เช้า พอผลก็ซอยเพิ่นบ่ต้องไปบิณฑบาตนำพวกอาตมาก็ได้ให้พอผลพาพี่พาน้อง พี่น้องทั้งครอบครัวชัยได้เฮ็ดพี่น้องเฮาญาติธรรม เอาบุญ ได้บุญหลายหลายเจ็บเรียวรากซักสดต้องแม่ บ่มี วิบากกรรมบ่มีอุปสรรคเนี่ยบ่ตายก่อนอายุขัยแท้ผู้เฮาได้มาซอยงานบุญได้อานิสงส์หลาย ซอยกัน แม่ขอกแม่ครัวพวกเฮาบ่เฮ็ดนี่ได้อานิสงส์หลาย ไวยาวัจจะไม่ ซอยกันพวกเฮาแม่นบ่แม่นญาติสายโลหิตคือยังโยมแม่ต้องบ่แต่พวกเฮานี่เป็นญาติธรรม ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างนี้พระเจ้าว่าญาติธรรมเนี่ยมันมีความรู้สึกสนิทใจ บ่ได้มีความกังวลบ่ได้ไม่คิดเล็กคิดน้อยคิดหยังมีแต่เสียสละมีแต่ให้ สิ่งเหล่านี้พวกเฮา ให้ได้เห็นคุณค่า บ่าย 4 โมงเฮาค่อยสิทำพิธีอยู่นี่แดดลมลมตกบ่ได้ฟ้าวบอกพี่บอกน้องลูกหลาน นะพระอาจารย์ชัยพรก็นิมนต์มาแล้วทางบ้านเรือ เพิ่นก็มีหาลูกมนต์เพิ่นมา ให้ทอด 4 โมงแลงเฮาก็ทำพิธีไหว้พระรับศีลพระสวดมาติกา แสดงบทพระธรรมแล้วก็สิถวาย จตุปัจจัยคือเก่าบังสกุลผ้าไตร อาตมาก็สิเอามาบ่ต้องห่วงเตรียมพร้อมไว้เบิดแล้ว โยมพ่อโยมแม่ก็เจ้าภาพก็มาคือเก่า มาถวายทั้งผ้าไตร นะบ่ต้องห่วงผ้าไตรก็มีเรียบร้อยแล้วอยู่วัดเฮาเตรียมไว้พร้อม ให้พวกเขาได้สบายใจ ให้โยมพ่อโยมแม่ได้ ให้ได้เห็นพิธีกรรมที่มันงดงามที่มันเรียบง่ายแล้วก็ ทำพิธีเรียบร้อยแล้วถวายแล้วก็มีแต่ เอาศพไปเผา เท่านั้นตรงนั้นคือไปเผา เตรียม น้ำหอมน้ำหอมใส่คุจักสองคุใส่ งามบักย่อมมาเท่านั้นนะโยมพ่อโยมแม่ผู้ใดซอยกัน งามบักย่อมกับอยู่บ้านเฮาก็มี แล้วก็เอามาไว้แต่น้ำหอมไว้แต่เพิ่นมา น่า สงน้ำ รดน้ำคันมีบักเท้าบักเท้าก็มาหดน้ำหน้าศพพอได้เห็นหน้าเราครั้งสุดท้าย โยมพ่อเจ้าภาพโยมพ่อ ไปซื้อเตียงน้อยๆเตียง อยู่ร้านจักสานก็ได้เตียง อัน500กว่าบาทเอามาไว้แต่ว่างพอเขาออมสามแล้วเขาก็เอาเตียงมาไกลๆวาง เงิน ศพเราแล้วก็เปิดฝาให้พี่น้องได้ไป ล้างหน้าศพเรา คอยเอายกขึ้นเชิงตะกอน พอเฮามีเวลาหลายมื้อสัก มื้อ4 โมงแลงแดดลมลงตก นะบัดตอนเที่ยงตอนบ่ายเฮาก็ขนเก้าอี้ไปจัก 30-40 ตัวอย่างละ30ตัวก็ได้ติ่นพอให้เพิ่นนั่งเบิ่งศพเท่านั้นล่ะบ่มีหยังผู้สำหรับเพิ่นฮ้อนนะ เฮาเตรียมไว้แล้วฟืนเฮาก็มี บ่มีหยัง เผาแล้วก็คือแล้วยามมื้อเช้าก็ไปเก็บกระดูกใส่บ่มีสิมาบังสกุล อยู่หน้าศพบ่มีจังสิ เฮ็ดอีหยังบ่มีสิกำหัวกำหางก็เก็บใส่โกศแล้วซุมที่เหลือก็ เก็บกระดูกของเราท่อน ใส่ผ้าขาวเฮาก็พอฝังดินฝังเงาไม้ส่วนเถ้ายังก็เอาไปใส่เงาไม้อยู่ข้างๆนั้น เราไม่พิธีที่ตอง ส่วนจะเอาโกศใส่โกศไว้แล้วก็มาใส่มันกำแพงมันที่จ่อไว้นี่กำแพงอยู่นี่ จองไว้ได้ไผสิจองไว้ <laughs> พอหยอกดอกโยมแม่ มันจองอาตมาก่อนเนาะ ว่าแต่โยมแม่สิตายเจ้าของสิตายเนาะ บ่ให้ซีเรียส ความตายพระเจ้าถือเป็นธรรมดาธรรมดา เฮาเกิดมาต้องตายแน่นอน คันพวกเฮา บ่ย้านเรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้ก็มันก็เบิดทุกข์อันมันทุกข์ก็ทุกข์นำแก่เจ็บตายเฮา เกิดมาในโลกนี้ทุกข์ลื่นนี่บ่มี นี่แหละ แต่พวกเขาบ่เข้าใจ พระพุทธเจ้าสอนให้เฮาอยากให้เฮาเข้าใจเรื่องนี้คันผู้ใดบ่ทุกข์นำแก่นำเจ็บนำตายก็คือเป็นพระอริยเจ้าอย่างน้อยๆคือโสดาบัน คันเข้าใจแล้วนี่ แต่คนทั้งโลกมันบ่เข้าใจมันยึดมั่นถือมั่นมันมีแต่ ทิฏฐิมานะมีแต่ ถือว่าตัวกูของกูของมึงของกูมันก็เลยเป็นทุกข์ คันบ่มีกูบ่มีมึงมันสิทุกข์อยู่บ่ บ่ทุกข์ มึงว่ากูบ่ กูก็บ่ได้ว่ามึง เห็นบ่ มึงอย่ามาเว้ากูบ่เชื่อเห็นบ่มันมีกูมีมึง มันก็เลยทุกข์คันลองบ่มีกูมีมึงแล้วมันสิทุกข์อยู่บ่ มันหลงมันยึด กูบ่ได้ว่ามึงนี่ล่ะจักแล้วอีนี่คือว่ามึงเว้าพื้น กูบ่ได้ว่า อย่าให้กูได้ยินกับปากเด้อกับหูเด้อมา สาบานก็ได้ เห็นบ่ มันมีกูมีมึง มันเป็นจังซั่นโยมพ่อโยมแม่ ให้พวกเฮาให้พิจารณาวันนี้คือโทษของเฮาทุกข์ก็เพราะมีโตเฮาของเฮานี่ พระพุทธเจ้าสอนให้เฮาละบ่ให้มีโตเฮาของเฮา ให้ปลงให้ว่างอะไรเห็นบ่โยมแม่ทองสุขเพิ่นนอนให้บ่ให้เฮาเห็น นี่นอนให้เฮาแสดงธรรมให้เฮาเบิ่ง เทวทูต มาส่งข่าวมาบอกพวกเฮา พอเฮานั่งอยู่นี่ก็สิเป็นคือแม่ทองสุขอาตมานำพระสงฆ์นำ หนีบ่พ้น มันบ่มีอยู่จริงร่างกายนี่ มันบ่มีอยู่จริงมันของอาศัยชั่วคราวเท่านั้น ให้พวกเขาได้ปลงให้พิจารณาอย่าไปหลงอย่าไปห่วงอย่าไปแบกโลกนี้ โลกนี้ซ้ำลงละครโลกนี้ซ้ำมาเฮามายืมมาอยู่ชั่วคราว คันสิเปรียบเทียบกับซ้ำแขกรับเชิญ มาอยู่นี่ บ่ได้มีอีหยังในซ้ำแขกรับเชิญมาอยู่ชั่วคราวแต่พวกเฮาถือเป็นจริงเป็นจัง แบกไว้เบิดยึดไว้เบิดหลงไปเบิดลูกกูผัวกูเมียกูเฮียนกูรถกูที่ดินกู สุดท้ายกูก็เอาหยังไปนำบ่ได้ ตัวกูก็ถูกไฟเผาเห็นบ่ มันหลงปานนั้นเด้คันบ่ได้พิจารณา ท่านพุทธเจ้ายังบอกพวกเฮาบอกให้เฮาให้บ่ให้หลงสมมุตินี้บ่ให้ไปหลงไปยึด ให้เข้าใจทั้งสมมุติเข้าใจทั้งวิมุตตินำ ทำหน้าที่ให้มันไป มาปฏิบัติธรรมมาจำศีลก็มาเพื่อให้เข้าใจซุมนี้เด้อ อาตมามาบวชนี่ก็เข้าใจซุมให้เข้าใจซุมนี้นี่พระสงฆ์ คันเข้าใจซุมนี้มันก็เบิดทุกข์ พระพุทธเจ้าพระล่ะเพิ่นเข้าใจซุมนี้เด้อเพิ่นจึงเพิ่นบ่ จึงบ่ทุกข์เพิ่นบ่ทุกข์นำแก่นำเจ็บนำตาย เพราะว่าเพิ่นปล่อยวางได้แล้วเพิ่นบ่ไปทุกข์เพราะรู้แล้วมันเป็นธรรมดาธรรมชาติ เพียงแต่ว่าเข้าใจมันก็ทำหน้าที่ของมันไป ตายยามใดก็อย่ามัน พอเพิ่นมีสติมีปัญญาเข้าใจมัน ปล่อยวางได้เบิดบ่ยึดมั่นถือมั่น บ่ได้ว่าเป็นตัวเฮาของเฮา บ่มีตัวกูของกู อันนี้เฮาทุกข์เพราะมีตัวกูของกู การลองเฮามีสติรู้เนี่ยถอนรู้เนี่ยว่าเป็นตัวเฮาของเฮา เห็นความแก่ความตายอยู่เฉพาะหน้า บ่มีหยังว่าตัวกูอยู่ไสเนี่ยถูกไฟเผา อยู่หม้องใดล่ะตัวกู โยมแม่ทองสุขอยู่ไสล่ะตัวเราเดี๋ยวก็สิถูกไฟเผาเหลือแต่เถ้าเหลือแต่กระดูก บ่มี มันเป็นของสมมติชั่วคราว นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนอยากให้เฮา คนในโลกนี่สิเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยหมื่นหนึ่งสิมีจักคนนี่เฮาคิดเบิ่งโลด จังสิมาเฮ็ดคือเฮานี่ หมื่นหนึ่งสิมีจักคน จังสิมาเฮ็ดคืออยู่วัดดอนกูเฮานี่ เอาศพมาไว้แล้วบ่มีเหล้าบ่มี การพนันบ่ฆ่าสัตว์ มีแต่ความสงบนั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์ค่อยมาสวดเห็นบ่ หมื่นศพสิมีจักศพสิมาเฮ็ดคือพวกเฮา โยมพ่อโยมแม่มันบ่แม่นธรรมดาเด้สิเฮ็ดทวนกระแสทั้งโลกได้สิคันเฮาบ่มีบุญเฮาบ่ได้ร่วมบุญกันมา ขอให้เฮาเข้าใจพี่น้องญาติธรรมก็แฮ่งเห็นคุณค่า พี่น้องสิกาฬสินธุ์มาว่าแม่นสิมาเผาศพมื้อนี้ สองคนโยมนันทวันกับโยมประพันธ์สามีภรรยามาวังบ่าย แต่มาบางงานโอ้ยบ่แม่นมื้อนี้มื้ออื่นซั่นดอกโอ้ยว่ามันสิมามื้อนี้ เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้มาแล้วก็ดีใจดอก พี่น้องญาติธรรมเพิ่นได้ยินได้ฟัง พี่น้องญาติธรรมทั้งไกลทั้งไหนคันอยากมากอะให้มามื้ออื่นบ่าย 4 โมง นะผู้คนอยากมา พวกเฮานี่อยู่นำกัน ซอยเหลือเกื้อกูลกัน เฮ็ดให้มันเป็น หรือว่าเป็นแบบแผนเป็นวัฒนธรรมของพี่น้องญาติธรรมดอนกูเฮา โยมพ่อโยมแม่คันเป็นหยังมาคันคิดว่าอยากลูกเต้าเห็นดีเห็นงามอยากมาเฮ็ดคือแม่ทองสุขบ่มีปัญหา เพราะเฮาสิเฮ็ดให้มันได้เกิดคุณค่าแล้วก็เกิด สติปัญญา พอสิได้บรรลุธรรมในงานศพก็มันได้เข้าถึงธรรมนะพุ่นแฮงอยากให้เป็นจังซั่นอาตมา อยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้ บ่ย้านกับความแก่ความเจ็บความตาย ยอมรับกับความแก่ความเจ็บได้ปลงสังขารได้วางได้ อาจสิได้สติปัญญาเพิ่มขึ้นในงานศพ โยมแม่ทองสุขเพิ่นเป็นปุ๋ยเป็นเสื้อให้พวกเฮาที่สิได้คิดเตือนสติเจ้าของ ว่ามางานศพนี่มันได้อีหยัง เนี่ยมันได้ประโยชน์ได้กำไร ความสงบงดงามจังซี่มันบ่มีเนี่ยสิไปเฮ็ดเนี่ยหมื่นศพสิมีจักศพในประเทศไทยสิเฮ็ดแบบนี้ คันบ่มั่นคงในศีลในธรรมสิไปเฮ็ดในบ้านเฮ็ดได้อยู่บ่ ยากหลวงพ่อโยมแม่ มันบ่แม่นธรรมดาสังคมประเพณีที่มันครอบงำมาแล้ว ผู้นั้นว่าจังซี่ผู้นี้ว่าจังซี่ สู้กระแสสังคมบ่ได้นะคำเว้าคน โอ้ยบ่มีเหล้าโอ้ยบ่มีแนวกินโอ้ยอยู่หั่นแหละ พวกเขาก็แฮงหวั่นไหวซั่นบ่หนักแน่นมันสิไปสู้เขาได้บ่ เป็นจังซั่น นี่คือสิ่งที่ สังคมนี่คือประเพณีวัฒนธรรมมันเป็นจังซั่นมาแล้ว คันบ่ทวนกระแสกันมาออกมาจังซี่ เฮ็ดบ่ได้ นี่คือสิ่งพวกเฮา อาตมาอยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้เข้าใจอยากเห็นคุณค่า ชีวิตสุดท้ายแล้วมันก็เป็นจังซี่ให้มันเรียบง่ายให้มีประโยชน์ให้มันได้บุญกุศล เนี่ยมันได้บุญกุศลมหาศาลโยมพ่อโยมแม่ มันสิหาเฮ็ดจังซี่มันบ่ได้ง่ายๆ คันบ่ได้ เข้าใจคันโยมพ่อโยมแม่บ่มีสติปัญญาสิเฮ็ดได้ คันโยมแม่ทองสุขอยากมาก็สร้างแต่ว่าโยมแม่ทองบัวพี่น้องพ่อบ้านลูกหลานบ่เอานำก็บ่มีสิทธิ์เลย โยมแม่ทองสุขตายไปแล้ว ลูกหลานบ่เห็นนำก็เขาก็บ่ได้เอามาได้นี่ โยมแม่ทองสุขนี่บ่มีสิทธิ์ได้สิมานี่เพราะ โยมแม่ทองบัวโยมพ่อบ้านลูกหลานพี่น้องเห็นดีเห็นงามนำ ต้องเข้าใจนำโยมแม่ตายสมมุติสั่งเขาไว้นี่เขาบ่เอานำก็มาบ่ได้ เพราะว่าเฮาตายแล้วบ่มีสิทธิ์ นอกจากเขาสิเห็นดีเห็นงามเขาสิบูชาคุณเฮาความงามความดีเขาสิเฮ็ดได้ จังซั่นนะ อาตมาก็เชื่อว่าลูกเต้าลูกหลานเขาเห็นพระเห็นจังซี่เขาก็สิเห็นดีเห็นงามนำจังอาตมาไปมื้อนี้ ไปงานศพพี่น้องบ้านหนองเขียนมื้อนี้ เว้าให้เพิ่นเข้าใจเพิ่นก็เห็นดีเห็นงามนำ จากที่มีพระเวรมื้อนี้บ่มีพระเวรเลย ปกติไปสวดมนต์นี่ต้องเอาพระเวรมานะโอ้ยอาตมาอ่อนดีใจนำ นะ ไม่แห้งยุ่งแห้งยากนะคันว่าพระที่เป่าสาเคแล้วเอาพระเวทมาแล้วบัด นะประเพณีโอ้ใส่เป็นเพศพญาทายกเพิ่นเคารพเพิ่นเห็นเพิ่นเข้าใจเพิ่นก็อยากบ่เฮ็ดบ่แห้งหรอกมันยุ่งมันยากแต่บ่มีผู้ใดบอกไปสอน ไปบอกไปให้เพราะบ่มีผู้ใดมาเตือนสติ มันเป็นจังซั่น อาตมาเห็นแล้วโอ้ดีใจนำ ดีใจนำพี่น้องที่เพิ่นสามารถที่ถือสืบๆกันมาสามารถที่เพิ่นสิบ่เฮ็ดเพิ่นเชื่อครูบาอาจารย์ นี่มันเป็นอีหยังที่ ประเพณีที่เฮาเคยถือสืบๆกันมาบางทีมันผิดเพราะมันยุ่งยาก เฮ็ดให้ยุ่งยาก สืบๆกันมา แฮงยุ่งแฮงตายแล้วแฮงยากผู้เป็นมันแทนที่จะมันง่ายๆมันแฮงยาก เห็นบ่โยมพ่อโยมแม่มันยากผู้เป็นผิดเด้อเดี๋ยวนี้ เฮาเฮ็ดให้มันยากเฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่าย นะ ชีวิตของเฮา มันก็ยากพอแฮงทุกข์พอแฮงเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงเมียพอแฮงเนาะทำดำรงชีวิตซั่วสิมาถึงขนาดนี้ก็แฮงพอแฮง ตายแล้วยังมายากอีกโอ้ยมันก็โพดแล้วเนาะโยมพ่อโยมแม่ ฉะนั้นฝากไว้มื้ออื่นเฮาก็สิได้เก็บแล้วว่าลาซากศพโยมแม่ ไปด้วยดีบ่ให้มีอีหยัง ฉะนั้นก็ขอโมทนาสาธุนำเจ้าภาพ โยมแม่ทองบ่อยโยมพ่อบ้านของโยมแม่ทองสุขพร้อมพี่น้องญาติธรรมสุผู้สุคน ที่พ่อได้บำเพ็ญกุศลขออานิสงส์ผลบุญนี้ สะท้อนย้อนกลับขออานิสงส์ผลบุญนี้ขอไปฮอดไปถึงดวงจิตดวงวิญญาณโยมแม่ทองสุขพันธมุย ขอให้แม่ได้มีความสุขและมีความทุกข์ก็พ้นจากทุกข์และมีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป บุญกุศลส่วนนี้สะท้อนย้อนกลับปกปักรักษานำญาติพี่น้องสามีพ่อบ้านลูกหลานญาติพี่น้องตลอดถึง ญาติธรรมโยมพ่อโยมแม่ที่มาร่วมงานสู่ผู้สุขคนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขภระ ปฏิภาณธนาสารสมบัติโชคดีมีชัยโชคลาภร่ำรวยเขียวขาดปลอดภัยเจริญในศีลในธรรม ในดวงตาเห็นธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
เตรียมน้ำกวดเด้อโยมแม่ ให้บุญแผ่กุศล ธรรมยังสามัญญาอนุโมทนาคาทายโยพนามาเส ยะถาวริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานะอุปกามปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ได้ชำนาญ อิ จิตังปฏิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ชีปะเมวะสเมชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพ ปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์บรรเพญ มานิโชติระโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพเพติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัมภโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปัจจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะภระ ย่อมเจริญแก่บุคคล ปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นดีภวตุสัพพมังคารัง ขอ สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระ ทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระ ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
กราบพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ
สาธุหลวงพ่อโยมแม่